ธรรมทายาท2การที่สัตว์โลก จะหนีจากโลก ที่เต็มไปด้วย ความระบม งมทุกข์นี้ ไปได้นั้น มิใช่เป็นของง่าย จะต้องทุ่มเทกำลัง ทุกด้าน เพื่อต่อสู้ กู้ความดีทั้งหลาย จึงจะเป็นทางพ้นภัย ไร้กังวล ธรรมทายาท2มีเรื่องแปลกประหลาด อีกเรื่องหนึ่ง ท่านเล่าว่า แปลกใจมาก คืนหนึ่ง ที่มีเหตุการณ์ โดยทางนิมิตภาวนาเกิดขึ้น เวลานั้น ท่านพักอยู่ในภูเขา ลึก แห่งหนึ่ง ห่างจากหมู่บ้านมาก ที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเหตุการณ์ที่ ทั้งน่าหวาดเสียว และน่ายินดี พอๆกัน คืนนั้น ดึกมาก ราว3 นาฬิกา อันเป็นเวลาธาตุขันธ์ละเอียด ท่านตื่นจากจำวัด นั่งพิจารณาไปเล็กน้อย ปรากฏว่า จิตใจ มีความประสงค์ จะพักสงบ มากกว่าจะพิจารณา ธรรมทั้งหลาย ต่อไป ท่านเลยปล่อยให้จิต พักสงบ พอเริ่มปล่อยจิต ก็เริ่มหยั่งลงสู่ ความสงบอย่างละเอียด เต็มภูมิสมาธิ และพักอยู่นาน ประมาณ2 ชั่วโมง หลังจากนั้น ก็ค่อยๆถอย ออกมา แต่แทนที่จิตจะถอน ออกมาสู่ปกติจิต เพราะมีกำลังจากการพักผ่อน ทางสมาธิ พอสมควรแล้ว แต่กลับถอยออกมาเพียง ขั้น อุปจารสมาธิ แล้วออกรู้เหตุการณ์ ต่อเนื่องไป ในเวลานั้น เลยทีเดียว คือขณะนั้น ปรากฏว่า มีช้างเชือกหนึ่ง ใหญ่มาก เดินเข้ามาหาท่าน แล้วทรุดตัว หมอบลงแสดงเป็นอาการ จะให้ท่าน ขึ้นบนหลัง ท่านก็ปีนขึ้นบนหลัง ช้างเชือกนั้น ทันที พอท่านขึ้นนั่งบนคอช้าง เรียบร้อยแล้ว ขณะนั้น ปรากฏว่า มีพระวัยรุ่นอีกสององค์ ขี่ช้างองค์ละเชือก เดินตามมาข้างหลังท่าน ช้างทั้งสองเชือกนั้น ใหญ่พอๆกัน แต่เล็กกว่าช้าง ตัวที่ท่านกำลังขี่อยู่ เล็กน้อย ช้างทั้งสามเชือกนั้น มีความองอาจ สง่าผ่าเผย และ สวยงามมาก พอๆกัน คล้ายกับเป็นช้างทรง ของกษัตริย์ มีความฉลาดรอบรู้ ความประสงค์ และอุบายต่างๆ ที่เจ้าของบอกแนะ ดี เช่นเดียวกับมนุษย์ พอช้างสองเชือก ของพระหนุ่มเดินมาถึง ท่าน ก็พาออกเดินทาง มุ่งหน้าไปทางภูเขา ที่มองเห็น ขวางหน้าอยู่ไม่ห่าง จากที่นั่นนัก ประมาณ1 กิโลเมตร ช้าง ท่านเป็นผู้พาเดินหน้าไป อย่างสง่าผ่าเผย ในความรู้สึก ส่วนลึก ท่านว่า ราวกับจะพาพระหนุ่มสององค์นั้น ออกจากโลกสมมุติ ทั้งสามภพ ไม่มีวันกลับมาสู่โลก ใดๆ อีกต่อไปเลย พอไปถึง ภูเขาแล้ว ช้าง พาท่าน และพระหนุ่ม สององค์ เดินเข้าไปที่หน้าถ้ำ แห่งหนึ่ง ซึ่งไม่สูงนัก เพียงเป็นเนินเชื่อมกันขึ้นไป หาถ้ำเท่านั้น เมื่อช้างใหญ่ทั้งสามเชือก เข้าไปถึงถ้ำแล้ว ช้างเชือกที่ท่านอาจารย์ ขี่อยู่ หันก้นเข้าไปในหน้าถ้ำ หันหน้าออกมา แล้วถอยก้น เข้าไปจรดผนังถ้ำ ส่วนช้างสองเชือก ของพระหนุ่มสององค์ ต่างเดินเข้าไปยืนเคียงข้าง ช้าง ท่าน ข้างละเชือก อย่างใกล้ชิด หันหน้าเข้าไปในถ้ำ ส่วนช้าง ท่านอาจารย์ ยืนหันหน้าออกมา หน้าถ้ำ ขณะนั้น ปรากฏว่า ท่านอาจารย์เอง ได้พูดสั่งเสียพระว่า นี่ เป็นวาระสุดท้าย แห่งขันธ์ และภพชาติของผม จะขาดความสืบต่อกับสมมุติทั้งหลาย และจะยุติลง เพียงแค่นี้ จะไม่ได้กลับมาสู่ โลก เกิดตายนี้ อีกแล้ว นิมนต์ท่านทั้งสอง จงกลับไปบำเพ็ญประโยชน์ ตน ให้สมบูรณ์เต็มภูมิก่อน อีกไม่นาน ท่านทั้งสอง ก็จะตามผมมา และไปในลักษณะเดียว กับผม จะเตรียมไปอยู่ ขณะนี้ การที่สัตว์โลก จะหนีจากโลกที่แสนอาลัย อ้อยอิง เต็มไปด้วยความระบมงมทุกนี้ ไปได้ แต่ละลายนั้น มิใช่เป็นของไปได้ อย่างง่ายดาย เหมือนเขาไปเที่ยวงานกัน แต่ต้องเป็นสิ่ง ฝืนใจ มาก ที่ผู้นั้น จะต้องทุ่มเทกำลังทุกด้าน ลง เพื่อต่อสู้ กู้ความดีทั้งหลาย ราวกับจะไม่มีชีวิต ยังเหลืออยู่ ในล่างต่อไป นั่นแล จึงจะเป็นทางพ้นภัย ไร้กังวล ไม่ต้องกลับมาเกิดตาย เสียดายป่าช้าอีก ต่อไป การจากไปของผม คราวนี้ มิได้เป็นการจากไป เพื่อความล่มจม งมทุกข์ใดๆ แต่เป็นการจากไป เพื่อหายทุกข์กังวล ในขันธ์ จากไป ด้วยความหมดเยื่อใย ในสิ่งที่เคยอาลัย อาวรณ์ทั้งหลาย และจากไป อย่างหมดห่วง เหมือนนักโทษ ออกจากเรือนจำ ฉะนั้น ไม่มีความหึงหวง และน้อยเนื้อ ต่ำใจ เพราะความพลากไปแห่งขันธ์ ที่โลก ถือเป็นเรื่องกองทุกข์อันใหญ่หลวง และ ไม่มีสัตว์ตัวใด ปรารถนาตาย กันเลย ฉะนั้น จึงไม่ควรเสียใจ อาลัยถึงผม อันเป็นเรื่องสั่งสมกิเลส และกองทุกข์ ไม่มีชิ้นดีเลย นักปราชญ์ไม่สรรเสริญ พ่อท่านแสดงธรรม แก่พระหนุ่มสององค์จบลง ก็บอกให้ถอย ช้างสองเชือกออกไป ซึ่ง ยืนแนบสองข้าง ท่านด้วยอาการสงบนิ่ง ราวกับไม่มีลมหายใจ และอาลัยคำสั่งเสีย ท่าน ที่ให้โอวาทแก่พระนม สององค์ ขณะนั้น ช้างทั้งสามเชือก แสดงความรู้สึก เหมือนสัตว์มีชีวิตจริงๆ ราวกับไม่ใช่ นิมิตภาวนา พอสั่งเสียเสร็จแล้ว ช้างสองเชือกของพระนม ก็ค่อยๆถอย ออกมาหน้าถ้ำ หันหลังกลับออกไป แล้วหันหน้ากลับคืนมายังท่านอาจารย์ ตามเดิม ด้วยท่าทางอันสงบ อย่างยิ่ง ส่วนช้างท่าน ก็เริ่มทำหน้าที่ หมุนก้น เข้าไปในกำแพงถ้ำ โดยลำดับ เฉพาะองค์ท่านนั้น อยู่บนคอช้าง นั่นเอง ทั้งขณะให้โอวาท ทั้งขณะช้าง หมุนตัวเข้าในผนังถ้ำ พอช้างหมุนก้นเข้าไปได้ ค่อนตัว จิตท่านเริ่มรู้สึก ตัว ถอนจากสมาธิขึ้นมา เรื่อง เลยยุติลงเพียงนั้น เรื่องนั้น จึงเป็นสาเหตุให้ท่าน พิจารณาความหมายต่อไป เพราะ เป็นนิมิตที่แปลก ประหลาดมาก ไม่เคยปรากฏในชีวิต ได้ความขึ้นเป็นสองใน ในหนึ่ง ตอนท่านมรณภาพ จะมีพระสองหนุ่ม สององค์ รู้ธรรมตามท่าน แต่ท่านมิได้ระบุว่าเป็นใครบ้าง อีกในหนึ่ง สมถะ กับวิปัสสนา เป็นธรรม มีอุปการะ แก่ พระขีณาสพ แต่ต้น จนวาระสุดท้ายแห่งขันธ์ ต้องอาศัยสมถะ วิปัสสนา เป็นวิหารธรรม เครื่องบรรเทาทุกข์ ระหว่างขันธ์กับจิต ที่อาศัยกันอยู่ จนกว่า ระหว่างสมมุติ คือขันธ์ กับวิมุตติ คือวิสุทธิจิต จะเลิกรา จากกัน ที่โลกเรียกว่าตายนั่นแล สมถะกับวิปัสสนา จึงจะยุติ ในการทำ หน้าที่ลงได้ และหายไปพร้อมๆ กับสมมุติทั้งหลาย ไม่มีอะไร จะมาสมมุติกันว่า เป็นอะไรต่อไปอีก ท่านว่า น่าหวาดเสียวนั้น ท่านคิดตามความรู้สึก ทั่วทั่วไป คือ ตอนช้างท่านกำลังหมุนก้น เข้าไปในผนังถ้ำ ทั้งที่ท่าน นั่งอยู่บนคอช้าง แต่ท่านว่า ท่านมิได้มีความสะทกสะท้าน หวั่นไหว เพราะเหตุการณ์ที่กำลังเป็นอยู่นั้น ปล่อยให้ช้างทำหน้าที่ ไปจนกว่าจะถึงที่สุด ของเหตุการณ์ ที่น่ายินดี เช่นกัน คือ ตอนที่นิมิต แสดงภาพพระหนุ่ม และช้างให้ปรากฏขึ้นในขณะนั้น บอกความหมายว่า จะมีพระหนุ่ม รู้ธรรม ตามท่านสององค์ ในระยะที่มรณภาพ ไม่ก่อน หรือหลังท่าน นานนัก ท่านว่าแปลกอยู่ดี แปลกอยู่อีก ตอนหนึ่ง ก็คือ ตอนท่านสั่งเสีย และอบรมสั่งสอน พระหนุ่ม ไม่ให้ตกใจ และมีความอาลัยถึงท่าน ให้พากันกลับไปบำเพ็ญ ประโยชน์ ส่วนตน ให้เต็มภูมิก่อน และพูดถึงการจากไป ของท่านเอง ราวกับจะไปในขณะนั้น จริงๆ นี่ ท่านว่า นิมิตแสดงให้เห็นเป็นความ แปลกในรูป เปรียบว่า เมื่อวาระนั้น มาถึงจริงๆ พระหนุ่มสององค์ จะรู้ธรรมในระยะนั้น แต่เป็นที่น่าเสียดาย ที่พระหนุ่มสององค์นั้น คือใครบ้าง เวลาเรียนถาม ท่านไม่บอก เวลานั้น ผู้เขียนมีอาการบ้ากำลัง กำเริบ อยากรู้ชื่อพระหนุ่มสององค์นั้น จนลืมอยากรู้ความบกพร่องของตนเสียหมด เลยวาดภาพหลอกตัวเองอยู่ร่ำไปว่าจะเป็นองค์ไหนกันแน่ องค์ไหนกันแน่ อยู่ทำนองนั้น และได้พยายามใช้ความสังเกตเรื่อยมา แต่ท่านมรณภาพทีแรก จนถึงวันเขียนประวัติท่าน ก็ยังไม่มีวี่แววมาจากทางไหน ว่าองค์นั้นเป็นผู้มีโชค มหัศจรรย์ตามนิมิตภาวนาที่ท่านเมตตาบอกเล่า คิดไปมากเท่าไร ก็ยิ่งเห็นความบ้าของตนหนักเข้า ที่ตะครุบเงานอกจากตัวไปว่า ใครจะมาประกาศขายตัวว่าตนเป็นผู้บรรลุธรรมนั้น เพราะมิใช่ปลาเน่าที่จะประกาศขายให้แมลงวันตอมเล่น ไม่มีประโยชน์ เนื่องจากท่านผู้จะบรรลุธรรมขั้นนั้น ต้องเป็นผู้มีความฉลาดอย่างพอตัว และควรแก่ธรรมขั้นนั้นอย่างเต็มภูมิจึงจะบรรลุได้ แล้วใครจะยอมโง่มาประกาศขายตัวให้นักปราชญ์สมเพชเวทนา ให้คนพลานหัวเราะเยาะ ให้คนหูเบาเชื่อง่าย ไม่มีเหตุผล รับเชื่อและตื่นข่าวไปตามตามกัน เหมือนกระต่ายตื่นตูมว่าฟ้าถล่มฉะนั้น เรื่องบ้าเลยขอบเขตก็ค่อยสงบลง จึงได้เขียนเรื่องนี้ลงไว้เพื่อท่านผู้อ่านทั้งหลาย ได้พิจารณาต่อไป ผิดถูก ประการใด กรุณา ตำหนิผู้เขียน ซึ่งมีนิสัยไม่รอบคอบมาดั้งเดิม เพราะ เรื่องทำนองนี้ ถือเป็นการภายใน ระหว่างอาจารย์กับศิษย์ ควรพูดต่อกันโดยเฉพาะ ไม่ เป็นภัยต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ผู้เขียนประวัติ ท่านเป็นคนมีนิสัย ที่ควรตำหนิอยู่มาก ถ้าไม่สงสาร และให้อภัย ดังที่เรียนขอแล้ว ขอเล่า ตลอดมา จึงหวังได้รับความเมตตา เป็นอย่างดี ตามเคย